สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหมวยนะคะ ในคลิปนี้นะคะมีความตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะมาเปิดกล่องเครื่องสำอางค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องสำอางหรือ skincare นะเพราะว่าหมวยได้ไปสั่งกล่องสุ่มจาก CLARINS มาค่ะ คือทาง CLARINS เนี่ยเขาจะค้าสินค้าปกติกับ ไลน์ Pick Love นะคะ ซึ่งเขาก็จะสุ่มๆมาให้เรานะ คือมันจะมีมันจะมี สอง ราคานะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งเขาเคลมไว้นะถ้าเราซื้อ เก้าเก้าเก้า เนี่ยเราจะได้ของในนั้นมูลค่า สามพัน บาทถึง หกพันห้าร้อย บาทนะคะนี่คือแบบแล้วแต่ดวงมากๆเลยนะ แล้วถ้าเกิดเราซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเขาก็จะอยู่ในราคา หกพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลยนะคะ คือทางเราเนี่ยอยากได้ราคา หนึ่งเก้าเก้าเก้า มาแต่มันหมดไวมากๆนะคะ ก็เลยได้เป็นตัว เก้าเก้าเก้า มานะคะ นี่เลยนะคะ กล่องมันเล็กกว่าที่คิดอะเออคิดว่ามันจะมาแบบกล่องใหญ่นิดนึงอะเก้าเก้าเก้าเราก็มีความหวังนิดนึงเนาะ แต่คือเขาก็มีดราม่ากันเยอะมากๆนะคะ ทางเราก็แอบไปส่องมาว่าคนอื่นเขาได้อะไรกันบ้างก็มีคนผิดหวังค่อนข้างเยอะนะ ทางเราก็จะมาบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราได้เนี่ยมันคุ้มไหมแล้วแบบถ้ามันมีกิจกรรมอีกเราจะเสี่ยงดวงอีกไหมเนาะโอเคค่ะมาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าเนาะนี่คือแบบค้างไว้ประมาณ สองสาม วันแล้วหลังจากที่ได้มาเพราะแบบเฮ้ยกลัวไม่คุ้มอะใจจริงอยากได้เป็นพวก skincare นะเพราะว่าอย่าง CLARINS นี่เขาก็แบบค่อนข้างดังในเรื่อง skincare ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเราจะได้ skincare กี่ตัว นี่ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูกันทีละตัวเลยว่าได้อะไรบ้างนะ รู้สึกจะได้เป็น skincare แหละ และน่าจะเป็น makeup รีมูเวอร์หนึ่งอัน ช่วงนี้เขาคิดที่ให้ผมแบบนี้กันมากเลยนะ ทางเราก็แบบไปตามมาหลายแบบมาก อุ้ยหมวยได้มาแค่สามตัวเองอะน้อยมากเลยอะ ทำไมได้แค่สามตัว นี่อันแรกเลย ให้มาทำไม อันนี้เป็น Eye Makeup Remove นะรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่กับ Eye Makeup Remove อันนี้ อันต่อมานะก็คือ จะเป็น มาสคาร่านะคะ น่าจะเป็นมาสคาร่าสีดำอันนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ มาสคาร่าอะไรแพงขนาดนี้ ส่วนอันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนอันนี้นะคะน่าจะเป็นไฮไลท์ที่แบบราคาแรงที่สุดนะ เออ เดี๋ยวดูราคาก่อน ตัวนี้ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ก็ เป็นตัว skincare นะ ไม่รู้ว่า มันดีไหมเอาบอกก่อนบอกก่อนตรงๆเลยว่าหมวยไม่เคยใช้เครื่องสำอาง skincare อะไรต่างๆของ CLARINS เลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ลองสั่งดูนะ เพราะก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดีไหมอะไรยังไงนะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะเป็น Facial Lift Total Contouring Serum นะคะ ดูมีความหรูหราอยู่เหมือนกันนะ น่าจะเป็นตัวที่คุ้มที่สุดไหมเออ อันนี้ก็เดี๋ยวหมวยขอไปอ่านสรรพคุณแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อเนาะ โอเคค่ะทุกคนทางเราก็คือไปอ่านมาแล้วนะสำหรับอันนี้นะคะมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างดังของเขาเหมือนกันนะเป็นครีมที่ช่วยยกกระชับใบหน้านะคะยิ่งแบบยิ่งทาแล้วหน้าก็ยิ่งวีนะอันนี้ก็ต้องไปลองดูนะคะรวมๆแล้วนะคะราคาทั้งหมดอยู่ที่ที่เท่าไหร่อะ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะก็อืมโอเคอยู่นะไม่ได้ต่ำเกินไปแต่ก็ไม่ได้แบบคุ้มมากอะไรเงี้ยดวงอาจจะแบบไม่ได้ดีมากถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวก็เทียบราคากับของที่ได้มันก็คุ้มแหละแต่มันก็จะไม่ได้อะไรที่ตรงใจนะคะอย่างเราเองนะคะเป็นคนที่แบบ ดวงเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะเป็นคนที่ไม่เคยถูกหวยเลยนะก็อาจจะแบบ ไม่ได้นะอาจจะได้ไม่ดีมากแต่ก็ไม่ขาดทุนแน่นอนอะไรแบบนี้นะแต่ถามว่าซื้ออีกไหมก็ถ้าเกิดในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้ามีโอกาสก็ว่าจะลองอีกสักครั้งหนึ่งเพราะอยากรู้จริงถ้าราคามันสูงขึ้นเท่านึงเนี่ยมันจะได้ของขนาดไหนเพราะหมวยไปดูมาคนที่ได้ของในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะได้ของหลายชิ้นแล้วก็มีหลายชิ้นที่น่าสนใจนะคะใครที่กำลังเล็งไว้นะคะถ้าทาง CLARINS เนี่ยเขาจัดอีกนะก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะจากคลิปนี้ก็ได้หรือว่าจาก review ต่างๆในเพจของ CLARINS มี review เยอะมากๆเลยค่ะมีทั้งชอบไม่ชอบตัดสินใจกันดูนะจ๊ะก็วันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่กันนะคะบ๊ายบาย